เอามาฮอดจอถึงครับพี่น้องครับส่งแม่ลูกเด้อนี่ออกแล้วครับแม่ลูกออกแล้ว มาส่งในห่างบ้าน บ้านหยังก่อนในห่าง
บ้านโนนหินแร่
บ้านโนนหินแหล่
นนหินแห่
ตำบลหยังนี่
หนองทันน้ำครับผม
หนองคันน้ำครับอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลครับ ส่งในห่างต้นเด้อนี่นี่นี่เอางัวลงรถเรียบร้อยพี่ใครเคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นแน่นี่มองอยู่มองเศร้าเพิ่นครับ สิเอาไปเข้าคอกได้บัดนี้จะคอกเพิ่นอยู่ทางใดบัดนี้
ข้างหลังหมดแล้ว
เออข้างหลังข้างหลังหาค่อยไปค่อยไปงัวหูหูนึงดอก
โอ้ยเจ้า
อุ้ยลูกตัวใหญ่แห้งเพิ่นไปเบิ่งอยู่หน้าคอกครับปิดหน้าคอกเลยไปฮอดหน้าคอกเลยครับมื้อนี้ โอ้บ่าวตึงเลี้ยงให้จนอ้วนครับ โอ้ยอ้วนอีหลีว่ะ
ตัว ตัวให้เลี้ยงจนอ้วนบ่
<laughs>
ตัวให้เลี้ยงจนอ้วนทั้งเสื้อ
เลี้ยงให้จนอ้วน อยู่โดนสิพ่อเดือนแล้วอยู่น้ำตัวนี้ งัวบ่หาได้กินหญ้ากินแต่ห้ำก็เฟื่อง นี่
สั่งเฟื่องมาเลยดิ
แหมลืมลืมเอาเฟื่องมาตัวละ
ฮะ
ลืมเอาเฟื่องมา
โอ้ยฝ่าแล้ว
สั่งเอาสั่งเอา เฟื่องบ่อึด อันนี้ก็นายหางน้อย ย่านงัวเว้ยเพิ่นว่านายหางน้อย ขึ้นฮอดกกอีหยังนี่นายห่าง มะม่วงบ่ครับ
ลงคลิปด้วยบักดา
อุ้ยนายห่าง
ม่วงครับ
นายห่างน้อยชื่อหยังครับ ชื่อ
ตูครับ
ชื่อหยังก็ครับ
ตูครับ
หยังก็ครับ
ตูครับ
<laughs> ฟังออกว่าพี่น้อง <laughs> ให้พ่อเพิ่นแปล
โอ้พี่ยานเนาะหูเนาะ
<laughs> นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย บ้าน หนองหินแหล่
นนหินเละ
โน่นหินแหล่เด้อพี่น้องบ่แม่นหนองเด้โน่นโน่นโน่น
ที่
ติด
ปล่อยนี่แหละขอบไปยุ่งหลัง
ติดผู้ติดผู้บ่
ขอบไปยุ่งหลังแต่ว่าผมว่าต้องเขาเชื่อ
เดี๋ยวไปส้มคอกเพิ่นในห้างมีงัวจักตัวอยู่หลังบ้าน
มันมีแล้วก็
บ่ทันมีนะอันอันนี้เพิ่นตากไว้ให้งัวเด้พี่น้องนี่เพิ่นสิเฮ็ดให้งัวอ้วนเพิ่นตากมันไว้ให้งัว อย่าอย่าให้กินหลายครับสมสมทีละกำสองกำนี่ล่ะ นี่คอกเพิ่นอยู่ข้างหลังครับ หม่องอยู่หม่องเซาครับ พี่ หม่องอยู่หม่องเซากว้างขวางดีขนาดคอกก็กว้างดี พอดีเพิ่นลงมาจากกรุงเทพกรุงไทยมาซื้องัวให้ทางบ้านเลี้ยงครับไปอุดหนุนบ่าวตึงอ่อนหนาคอกเลย
แล้วหน้าไม่ลุ่งไม่ไป
ท่านนี่บ่มาจากกรุงเทพ
เนี่ย
เรียนจวดขนาด
โอ้แล้วหน้าไม่ลุ่งไม่ไป สองขวดว่าไม่ยังไง
สองขั้นสองขั้น อยู่หม่องเซาครับ
ยำละเงียนละเงียน นี่บ่
จัดส่งครับแม่ลูกครับพี่บ้านโนนหินแหล่ครับ ตำบลหนองคันน้ำ อำเภอกุดข้าวปุ้นครับ จังหวัดอุบลครับส่งแม่ลูกหนึ่งโคมครับ วันที่สามสิบครับส่งท้ายปีเก่าน้ำกันครับนี่ เพิ่นก็ล่องเครื่องเสียงอยู่ฝ่ายทางหุ่นก็ล่องเครื่องเสียงไป บ่าวตึงก็ลงงัวไปครับ จัดส่งเรียบร้อยครับในห่างเพิ่นไปปิดหน้าคอกเลย ขอบคุณที่ใส่บริการบ่าวตึงครับส่งฮอดมองฮอดบอลพุ่น ไปใช้ครับวันนี้ครับ ในห่างเพิ่นใส่เสียบ่าวตึงเรียบร้อยครับโฆษณาเสียไปนำครับนี่ เอฟ ซี ครับซื้องัวเด้อจังได้เสือครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าแจกไปทั่วทีปทั่วแดนได้เสือนี่
แจกแจกซื้อๆบ่ได้เด้อเออ
<laughs> ต้องซื้องัวนำครับพี่น้องครับ
เสือตัวละสองหมื่นมันเด้อนี่เด้อ
พุ่น คนกะรองัวกะงามบัดนี้อุ้ยสุดยอดเข้ากันปานหยัง นี่ เจ้าของใหม่ครับเจ้าของใหม่ ซื้อไว้ให้ลูกให้หลานเลี้ยง
หูเนาะ
หูแห้งครับหูแห้ง
หูมันเศร้าไหม
ถือใจแห้งเพิ่นว่า นี่
มักจะเศร้าแล้ว
หูแห้งหูแห้งครับ สุดยอดขอบคุณในห่างได้หลายครับพี่น้องครับ ไปครับ เอ๊ะทำพิธี รับงัวนี่ บ่ธรรมดาเด้นี่อุ้ย เอฟ ซี บ่าวตึงตัวนี้อุ้ยเพิ่นได้เสียมาแต่เบ่หึงกับบ่จักนี่เบิ่งแหน่ <laughs>
เดี๋ยวไม่ทันเลยนะ ตัวละสองหมื่นเสียตัวนี้
สุดยอดคำพูนคำพูนคำพูนเด้อพี่น้องเด้อ